วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่2เรื่อง Hello Lesson 3 จุดประสงค์การเรียนรู้ เลือกภาพตรงตามความหมายของคำ กลุ่มคำ ประโยคที่ฟังค่ะ
Lesson 3 ต่อไปนี้นะครับ เราจะได้เรียนชื่อแต่ละตัวละคร น้องๆ ฟังพี่แล้วพูดตามนะครับ Listen and repeat after me. Number 1 Tom. Tom. Number 2 Alfie. Alfie. Number 3 My. My. And number 4 Nick. Nick. เรารู้จักตัวละครเหล่านี้แล้ว เราไปดูวิธีการใช้บทสนทนาในภาษาอังกฤษกันเลยดีกว่าครับ Hello, my name's Tom. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ Tom. What's your name? What's your name? แล้วเธอล่ะ ชื่ออะไร My name's Alfie. My name's Alfie. ฉันชื่อ Alfie. Nice to meet you. Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Nice to meet you too. Nice to meet you too. ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ ดังนั้นน้องๆรู้จักบทสนทนาเหล่านี้ในภาษาอังกฤษแล้ว อย่าลืมฝึกฝนที่บ้านด้วยนะครับ เรามาฟังเพลงและร้องพร้อมตามกันเลยดีกว่าครับ
Listen. Sing along.
Hello, what's your name?
Hello, what's your name?
My name's Tom.
My name's Tom.
Hello, what's your name?
Hello, what's your name?
My name's Alfie.
My name's Alfie.
Hello, what's your name?
Hello, what's your name?
My name's Mai.
My name's Mai.
Hello, what's your name?
Hello, what's your name?
My name's Nick.
My name's Nick.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice to meet you too.
เก่งมากครับน้องๆ
ภาระงานสิ่งที่นักเรียนต้องทำ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษหน้าที่ 6 และ 7 ค่ะ